มาเรามาสู้กับมังกรกันมา เราจะมาสู้กับมังกรกัน นี่เอาไปเลย headshot โดนด้วย แม่นไหมล่ะเราขอยิงไอ้ที่ฮิวก่อน เห็นมันฮิวครับ นี่ โอ๊ยมันยิงลูกไฟ อะไร อะไร ดาบแรงเป็นไง โดนทีเดียวแสบไปเลย protection จะตีเพื่อ protection protection หายไปเลยตาย you dead Night vision 6 นาที โอเค ก็ใช้ได้อยู่ อันนี้มันหาเรื่องเราหาเรื่อง ไอหาเรื่องกันเพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ไม่ได้แล้ว โอ้โห ผมขอตั้ง safe zone ก่อนไหม โอ้ยใช้ไม่ได้ตอนเนี้ย โอ้ย โอ้ย อาหาร ยังไม่หมดอีกหรอ โอเคเราจะไม่มองหน้ามันแล้วนะครับ ห้ามมองตรงกลางมันนะครับ เพราะว่าไม่งั้น มันจะแบบ มันจะเห็นเรา มันจะไปโอกาส ไปมองตามันง่าย ขอปีนขึ้นไปเอาไปทำลายข้างบนนั้นก่อน จริงน่าจะเมื่อกี้น่าจะเอา Feather Falling มาด้วยนะเนี่ย โอ้โห จบแล้ว ไม่งั้นตอนเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ได้เอา Feather Falling อ่ะ โอ้โห ตัวนี้แล้วมันเป็นเวลาสู้แล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นเวลาที่มันจะลังเลมาทำอย่างเงี้ย เอาก็เอามา นี่ ผมขอกินยาทนไฟหน่อย จริงเมื่อกี้น่าเอา slow falling นะ โอ้จบเลย เฮ้ยเรามีนี่นะวะเนี่ย เรามีนี่นี่วะ เออว่ะ เนี่ยเรามีไอเนี่ย แล้วก็กินไปเด โอ้โห ของในตัวที่แทบจำกัดไป64 64 64เนี่ย มาไปละ นี่กินยาก่อน ชึบกระโดด โอ้ เหมือนโดดร่มเลย เหมือนใน Free Fire ที่เขาโดดร่มกันแล้วมันจะหล่นมาช้า มันคู่กับปีกมากไอ้น้ำยาเนี้ย แล้วมันให้เวลาประมาณ4 นาทีอะ ที่ให้กินย้ำยาเนี่ย อุ้ยมันพ่นลูกไฟว่ะ โอ้ลืมเอาขวดเปล่ามาเนาะ ไม่เป็นไร อันนี้เราแค่สู้ ถ้าเกิดเอาชีวิตรอดจริงๆก็เอาขวดเปล่ามันได้ นี่ เป็นไง มา มันเข้าในนี้ละ โอ้เสียง เอารัวๆ มันเมื่อกี้มันน่าจะพ่นไอ้นี่ขี้ฟันของมันอะ เนี่ย มันฮิวเหรอ ผมว่าผมต้องทำลายต้อมฮิวมาแล้ว ไอ้ Enderman ตัวนี้มันแบบน่ารำคาญ ยังมีมาตีอีกเนาะ เฮ้ย อาหาร ไม่ นี่ protection นะเนี่ย นี่ protection เนาะอย่ามอง อย่ามอง เฮ้ย อย่ามอง อย่า เฮ้ย วิ่ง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  เฮ้ย วิ่ง เอื้อ มา กลับมาทวงของของตัวเองคืนดีกว่า มา ของ ค้างอีก นี่เปล่า ไม่อันนี้ไม่ใช่ อ้าวของ เฮ้ย ของนี่ไง นี่เอามาให้หมด นี่ เอามาให้หมด มีกี่อันก็เอามาให้หมด เฮ้ย อ๋อของไม่เต็ม นึกว่าของเต็มละ มาใส่ ใส่ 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 ยาฮิว ผมเตรียมยาฮิวมาแล้วกัน Night vision เมื่อกี้ โอ้โห night vision ผมกินไปแล้วแน่เลย แล้วผมตายแล้วมันไอ้ buff มันหายไปเลย มา หายเป็นไผ เราต้องมองขึ้นไปข้างบนนะ ห้ามมองลงอะ ว่าง่าย แล้วไอ้นี่เพียบไปเนี่ย โอ้ย อีกแล้ว ฮิวตัวเองก่อน หา ไอ้นี่หายธนู เอ้าธนู เฮ้ย แล้วจะเล่นยังไงธนูไม่มี มา เราเอาธนูเรากลับมาแล้ว ก็คือเสกมานั่นเอง <laughs> เสกมา ไม่มีคนไล่ตีนะ เราควรจะสร้างไอ้ safe zone เนี่ย มันยกบล็อกน้ำแข็งได้ไหม มาเราจะมองหน้ามันก่อน เฮ้ย ใครระเบิดเราไปอะ โหไอ้มังกร เอาแล้วมันไปตีตัวนั้นอีก โอเคมันติดไฟอยู่อย่างนั้น โอ้แล้วเราไปเอาอีกตัวนี้อีก เอาละ ก่อน ทุบช้า ที่ขุดมา โอ้โห มังกรตัวนี้ มันทำไอ้บล็อกนี้ระเบิดอะ โอ้มังกรยังเลือดไม่ลดเลย ต้องยิงก่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ผมว่าอย่างนี้ผมสู้ไม่ค่อยแฟร์แล้วอะ เอาอย่างนี้เลย ระเบิดไอ้เนี่ย มันไอ้นี่เกิน โอเค น่าจะเล่นได้ละ ต้องห้ามมองกลางอะเอ้ย คือเผลอนิดเดียวไม่ได้เอ้ย โหมังกรตัวนี้ มันโหดจริงๆเลย นี่ จะฟันมัน ทำไมฟันไม่เข้าอ่ะ นี่ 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 เลือดลดเยอะเนาะ โหไปแล้ว เราต้องมองสูงมองหรือไม่ก็มองต่ำแต่ห้ามมองกลางเพราะว่า Enderman มันไล่ตบอ่ะมันชอบเนี่ย โอ้ยนี่เราตายเพราะขี้ฟันมังกร แต่เมื่อกี้ โอ้โหมันยิงอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหยิงยาวเลย ยิงไงดีกะระยะเผาขนหน่อย โหดูเสียงโอ้โหเสียงโคตรคำรามเลยเอ้ย โห ใช้ไม่ได้แล้ว มาเรามาสู้กันมา มา อย่างนี้จะไหวไหมฮะ มา มา อย่างนี้จะไหวไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย เข้าใจไหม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 เข้าใจ ฮะฮะฮะ เราจะ summon Iron Golem มาเป็นล้านตัวเลย ผมไม่ไหวแล้ว summon Wither มาเลย มาจะสู้กันได้ไหมฮะ มา จะสู้ได้ไหม มาดิ มาดิ Wither ช่วยด้วย มา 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 โอ้ มา มาบวกกัน นี่ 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 นี่จะเหลือไหมฮะ นี่ ทำอะไรก็ไม่ได้เด้ นี่มังกร มา summon อีกตัวเอาไหม ไม่สวยจะยิงไม่โดนเลย มา มา นี่ นี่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 เฮ้ย โอ้จบ โอ้ได้แล้ว ฮู้ นี่ โอ้ย เฮ้ย เข้าประตู ประตู เฮ้ย นี่เธอก็ยังไม่รอดอะดูดิ เฮ้ยอะเราไม่เอาละไข่มังกรเนี่ย นี่เป็นไง อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเพื่อนๆนะครับ มีแค่นี้ครับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย